วิก็จะมี DJI T20 Pro โดรนเกษตรขนาด 20 ลิตร ฉีดพ่นเนี่ยถังฉีดเนี่ยจะ 20 ลิตร แล้วก็จะมีชุดหว่าน จะมีแบตเตอรี่ 3 ก้อน แล้วก็เครื่องปั่นไฟ D6000i อย่างที่บอกคือ D6000i อ่ะมันดีกว่าตัว D9000i ตรงที่ว่ามันมีระบบระบายความร้อน คือมีพัดลมดูดลมเข้าผ่านเสื้อสูบ แล้วก็มาออกตรงนี้ครับ ระบบสตาร์ทของเครื่องนี้จะเป็นสตาร์ทไฟฟ้าครับ สตาร์ทไฟฟ้า โดยใช้พลังงานของแบตเตอรี่ตัวนี้แหละในการสตาร์ทตัวเขาเองนะครับเราก็มาดูวิธีการดูว่าแบตเตอรี่ก้อนไหนเต็มไม่เต็มเนี่ย กดปุ่มพี่วิทย์กดปุ่มทีนึงแล้วปล่อย นี่1.5 ขีดก้อนนี้ครับกดแล้วปล่อย อันนี้2.5 ขีดอันนี้ เต็มแล้วอันนี้เต็มแล้วออกเราก็จะเอานี้นะครับมาวางในลักษณะนี้นะครับ
ครับ
เอาสายชาร์จ มันดึงได้ยาวนะครับ
ครับ
แล้วก็ เอาใส่ตรงนี้แล้วก็กดเข้าไป นะครับพี่วิทย์กดเปิดกดสั้นกดยาวครับกดสั้นแล้วกดยาวอีกที โอเคปล่อยครับเนี่ยตอนนี้มันใช้ไฟของตัวแบตเตอรี่ที่เหลือนะครับ ป้อนให้ระบบนะครับแต่พี่วิทย์ก็เปิดจังหวะ2จะเป็น on จังหวะแรกจะเป็น off คือจะดับเครื่องในกดลง
ครับ
ถ้าจะ on ก็ มาระดับหนึ่งแล้วก็กดสตาร์ทกดเข้าไปแล้วปล่อยครับ แล้วกดอีกทีครับ แล้วปล่อยเลยครับ ตรงนี้เป็นเรดาร์กันชน 360 องศา
ครับ
ไฟสปอตไลท์
ครับ
4 ดวงนะครับจะมีกล้องตัวนี้จะเป็นกล้องมองภาพสด
ครับ
สามารถที่จะปรับได้ว่าอยากจะเงยอยากจะก้ม สามารถปรับได้ว่ามองแล้วเราอยากจะขนานกับพื้น อยากจะค่อยๆก้มลงหรือก้มลงดิ่งเลยนะครับข้อดีก็คือเวลาเราใช้โดรนวาดแผนการบินเนี่ยเราบินไปเราไม่รู้หรอกว่า
ครับ
ถ้าเรามองข้างหน้าอย่างเดียวเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ตรงที่เราบินอยู่เนี่ยมันสุดเขตหรือยัง
ครับ
ก้มกล้องลงดูได้นะครับแล้วก็จะมีนี่ไอ้กลมๆ2อันนี้คือระบบกันชนแบบใช้การมองภาพนี่ครับ
ครับ ครับครับ
2อันนี้นะใช้งานไปสักพักหนึ่งอาจจะเจอมันฟ้องบนจอว่ากล้องมองภาพกันชนผ้ามัว
ครับ
ก็คือมันมีฝุ่นไปเกาะ
อืม
เราก็เอาผ้าเช็ดแล้วก็ส่วนเรดาร์กันชนอีกตัวหนึ่งก็จะมีเรดาร์กันชนด้านหลังด้านหลังเนี่ยก็คือจะทำงานทั้งด้านหลังและด้านล่าง
ครับ ครับ
เป็นลักษณะยิงไปข้างหลังกับยิงลงล่างครับจับสิ่งกีดขวางโอเค
ครับ
เราจะกางแขนบนก่อนเพราะว่าถ้าเรากางแขนล่างก่อนแขนล่างมันจะมาติดหัวฉีดจะฉีดไม่ได้มันจะกางไม่ได้นะครับเอานี้กางออกไปสุดเลย ระบบการทำงานของ DJI ครับเวลาเราจะเข้าทำงานนะครับพอเรากดเริ่มปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าสู่หน้าจอการทำงานเลยมันจะเรียนรู้เองว่าตอนนี้โดรนเราเปิดหรือโดรนเราปิดหรือเราวาดแผนด้วยรีโมทคือถ้าโดรนปิดเนี่ยมันก็จะวาดแผนด้วยรีโมทถ้าโดรนเปิดเนี่ยมันก็จะวาดแผนด้วยตัวโดรนเราสามารถเปลี่ยนฟังก์ชันได้โดยการกดตรงมุมตรงนี้ครับนะครับก็จะเข้าสู่ฟังก์ชันคือ1ทำเนี่ยฉีดพ่นเกษตรกรรมเกี่ยวกับการใช้ระบบเส้นทาง
ครับ ครับ
ก็คือเป็นเส้นทางเนี่ยพี่ยึกยักยึกยักเนี่ยเขาเรียกระบบเส้นทาง M manual จริงๆเราใช้ทับศัพท์ไปเลยบิน manual M พัทคืออะไร M พัทคือการบิน manual ผสมผสานกับฉีดอัตโนมัตินั่นหมายถึงว่าในขณะที่เราบินขึ้นปั๊มไม่ทำงาน
ครับ
ในขณะที่เราหมุนตัวหมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อที่จะดูว่าจะไปตรงไหน
ครับ
ปั๊มไม่ทำงานแต่จังหวะที่เรากดเดินหน้าปุ๊บ
ครับ ครับ
พอตัวโดรนมีความเร็วไปทางด้านหน้า
ครับ
มันจะเปิดปั๊มชืดทันทีพอเราปล่อย
ครับ
stick โดรนหยุด
ครับ
ปั๊มก็หยุดพร้อมกันนี่คือ M พัทครับ M พัทมีประโยชน์ในการเวลาเราออกไปรับจ้างเนี่ยเราสามารถบิน M พัทเก็บขอบ
ครับ
เกาะไปตามขอบครั้งแรกก็คือฉีดไปด้วยเก็บขอบไปด้วยแล้วเราก็ได้เส้นทางการบินขอบเพื่อที่จะมาวาดแผน กรอบด้านใน
อ๋อ อ๋อ
ไปในตัวเลยทีเดียวนะครับไม่เสียเวลานะครับ ขั้วแบตตรงนี้ เน้นเรื่องของการดูแลรักษาตำแหน่งนี้นิดนึงคืออย่าให้โดนความชื้นอย่าให้โดนคราบยา
ครับ
เพราะว่ามันจะกัดแล้วก็จะทำให้การเดินไฟของเขาอะทำได้ไม่ดีแล้วมันจะร้อน
ครับครับ
ถ้ามันร้อนมันจะฟ้องที่หน้าจอครับว่าแบตส่วนขั้วของแบตเตอรี่ร้อนก็ให้ทำความสะอาดวิธีการใส่ก็คือ นี่ นะครับวิธีการเอาออกก็คือช้อน นิ้วโป้งกดดึงขึ้น
ครับ
ไฟก็จะปล่อยเข้าตัวลำ
ครับ
เขาก็จะทำการตรวจเช็คระบบอะไรของเขา แล้วเขาก็จะลิงก์มาที่รีโมทเดี๋ยวไฟตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็คือเชื่อมต่อเห็นไหมครับเชื่อมต่อแล้วกับ T20P
ครับ
นะครับ การฉีดพ่นเราจะใช้ปุ่มนี้ปุ่มสีแดงนะครับถ้ากดทีนึงคือเริ่มกดทีนึงคือหยุดแต่ก่อนที่เราจะไปฉีดจริงทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องไล่อากาศที่มันอยู่ในท่อก่อนนะครับโดยการกดสีแดงค้างกดค้างครับ แล้วปล่อย นะครับให้เราสังเกตว่าตรงนี้น้ำออกแล้วเราจะเริ่มฉีดพ่นได้แล้วโดยตรงนี้เป็นละอองละเอียดมาก
ครับ
นะครับแล้วก็กดแล้วปล่อยครับ1 2 3ปล่อยเลยครับ กดอีกทีเพื่อหยุดครับ การเปลี่ยนถังหว่านนะครับในการเปลี่ยนถังหว่านเนี่ยเราก็ต้องเอาถังบรรจุน้ำยาเนี่ยออกขั้นตอนแรกคือเอาน้ำหรือเอายาที่คาถังออกก่อนเอาฝากันฝุ่นกันละอองอันนี้ออกก่อนนะ นี่คือชุดถังหว่านนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นถังบรรจุปุ๋ยก็จะมีชุดหว่านระบบการทำงานของเขาคือเม็ดปุ๋ยเนี่ยหล่นลงไปที่จานหว่านแล้วก็ทำการเหวี่ยงออกนะครับโดยที่ก่อนจะถึงจานหว่านเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับว่าปุ๋ยเนี่ยหมดหรือไม่หมด ถ้ามันเป็นปุ๋ยเม็ดใหญ่ใหญ่กว่าช่องที่มันตัดมาเนี่ยมันจะติดแล้วมันจะไม่ลงพอไม่ลงปุ๊บเนี่ยแทนที่เราจะรู้ว่าปุ๋ยหมดไม่หมดมันจะรับรู้ว่ายังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดแล้วก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆทางร้านทาง KRC ก็เลยทำตัวตะแกรง
ตะแกรงร่อน
ตัวตะแกรงร่อนปุ๋ยมาเพื่อที่ว่าเราเวลาเราใส่ปุ๋ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยปุ๋ยจะต้องเล็กกว่าช่องที่เราตัดมันถึงจะลงไปข้างล่างได้ก็จะมีตะแกรงพอลงไปปุ๊บก็จะมีเซ็นเซอร์ max load 25 กิโลนะก็ให้ดู load ที่อยู่บนหน้าจอครับว่ามัน25หรือยัง แต่ปริมาณบรรจุเนี่ยมันเป็น35 ลิตร35 ลิตร 25 กิโลต่อไปเรามาพูดกันถึงเรื่องของนี่ครับนี่คือชุดหว่านนะครับชุดหว่านก็จะประกอบไปด้วยจานหว่านแล้วก็ตัวกวนปุ๋ยแล้วก็เซ็นเซอร์จับปริมาณปุ๋ยตัวนี้แหละคือตัวที่เวลาปุ๋ยมันหล่นลงมามันก็จะปัดให้มันกระจายให้มันกระจายนะครับต่อไปคือประตูเปิดปิดนี่ จะมีประตูเปิดปิดอยู่ทั้งหมด3ประตูเวลามันเปิดปุ๊บปุ๋ยก็จะหล่นต่อไปคือตัวนี้ครับตัวตรวจจับว่ามีปุ๋ยหรือไม่มี ถ้าปุ๋ยมันล้นเกินกว่าก้านของมันมาตรงนี้ก้านนี้หมุนไม่ได้ มันก็รับรู้ว่ายังมีปุ๋ยอยู่พอเราหว่าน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 ลงไปเสร็จปุ๊บปุ๋ยมันตกลงไปต่ำกว่าไอ้ตัวก้านตรงนี้ก้านตรงนี้ก็สามารถหมุนได้อย่างอิสระมันก็จะรับรู้ว่าปุ๋ยหมดแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อวิทย์ครับอายุ 35 ปีตอนนี้ก็เป็นเกษตรกร แล้วก็มีงานรับจ้างทั่วไปการทดลอง T20P ในวันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากเพราะว่ามือใหม่ก็สามารถที่จะบังคับได้ง่ายแล้วก็เรื่องการทำงานมีโปรแกรมที่ช่วยนักบินในการทำงานค่อนข้างสูงทำไมถึงสนใจตัว T20P คือผมดูเรื่องการฉีดพ่นผมมองว่าลักษณะจานที่ใช้ฉีดพ่นน่ะจะค่อนข้างดีกว่ารุ่นทั่วๆไปตามท้องตลาดแล้วการฉีดพ่น ละอองกระจายได้ค่อนข้างกว้างกว่ารุ่นทั่วไปในท้องตลาดสำหรับเรดาร์กันชนนั้นใช้งานได้ดีมีการเตือนตลอด อย่างเช่นพอเข้าใกล้ต้นไม้สิ่งกีดขวางบ้านก็คือจะมีการแจ้งเตือนตลอดแล้วก็จะไม่เข้าใกล้เกินไปสำหรับผู้ที่สนใจ จะฉีดพ่นสามารถติดต่อได้ที่วิทย์ 0929419269 รับฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นยาคุมยาฆ่าแมลงฮอร์โมนหรือหว่านปุ๋ยทั้งปุ๋ยข้าวแล้วก็ข้าวโพด